ค่ะจากการประชุม JBC แล้วเนี่ยคือทางกองทัพเราจะมีการดำเนินการยังไงต่อบ้างไหมคะหรือว่าจะมีการเคลื่อนไหวยังไงบ้าง
อ๋อ JBC ยังประชุมไม่เสร็จนะครับ มีวันนี้ อีกหนึ่งวันก็ต้องรอ หัวหน้าคณะเจรจาท่านออกมาแถลงเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งว่าจะอย่างไร นะครับเราต้องดูเป็นทางการ ส่วนของทัพนั้นเราก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับสถานการณ์ก็ยัง ดีขึ้นนะครับดีขึ้น ตั้งแต่เราปรับการวางกำลังทุกส่วนก็ยัง นิ่งอยู่ที่ตั้ง ของใครของเราโดยฝ่ายกัมพูชาก็ยังอยู่เหมือนเดิม ในภาพรวมของกำลังทั้งสองฝ่ายครับ
ล่าสุดเห็นมีคลิปออกมาว่าทางกัมพูชานี่หันกระบอกปืนมาทางด้านเรา อย่างนี้คืออยากจะให้ท่านพูดถึงว่ามันจริงไม่จริง
อ๋อคลิปหันปากกระบอกปืนก็ต้องหันไปทางที่จะยิงอยู่แล้วครับก็ปกติครับก็เป็นปกติของการวางพื้นยิงวาง แนวการยิงเป็นปกติอยู่แล้วครับไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไม่มีอะไรใหม่ครับ
และอย่างนี้เรามีการกำชับทหารในพื้นที่ยังไง
เราก็มีความพร้อมตลอดอยู่แล้วครับ พร้อมตอบโต้ถ้าเผื่อมีการลุกล้ำอธิปไตยพร้อมอยู่แล้วครับครับ
แสดงว่า JBC นี่ยังไม่ฟันธงยังชัดเจน
ยังครับยังไม่ได้ข้อสรุปครับต้องรอหัวหน้าคณะ ได้ออกมาแถลงเป็นทางการก่อนครับ ครับ